เจริญพร นะวันนี้ก็จะ มีธรรมะมาฝากและก็เป็นข้อคิดในเรื่อง ระยะทางกับความรักนะหลวงพี่เองก็เพิ่งไป อ่านหนังสือเจอพอดี นะก็เลยนำมาฝากให้กับ ทุกๆท่านเลยนะ นะวันนี้ก่อนที่จะฟังธรรมะเนี่ย นะให้ทุกคน มีรอยยิ้มให้กับตัวเองก่อนนะ เพื่อที่จะสร้างความสุขในการรับฟังธรรม หรือว่าข้อคิดต่างๆนะ วันนี้เรื่องระยะทางกับความรัก นะ ถ้าใจรักแล้วถึงอยู่ห่างคนละฝั่งฟากสมุทร ก็เหมือนสุดแสนไกล ถ้าใจชังแล้วถึงอยู่สุดแสนไกลใกล้ ก็เหมือนอยู่ไกลคนละ ฟากสมุทร ความรักทำให้ระยะทางห่าง หายไป ความชังทำให้ระยะทางเพิ่มขึ้น นะเมื่อใจรักแล้ว ไกลแค่ไหนก็เหมือนใกล้ ดั้นด้นไปหา นะ ฟันฝ่าไปเจอ คอยคิดคำนึงถึงอยู่ทุกเวลา ทุกวินาที แม้ห่างไกลแต่จิตใจกลับผูกพันชิดใกล้ตลอดเวลา นะเพราะว่าความรักของเราเนี่ย นะเวลารักใครสักคนแล้วเนี่ยจิตใจเราก็จะคิดถึงเขาตลอดเวลา ตอนนี้เขากำลังทำอะไรนะ กินข้าวแล้วหรือยัง จะคิดถึงเราบ้างไหม นะนี่ก็เป็นความคิดของ ทุกๆคนที่เคยเจอความรักมาก่อน นะเมื่อ ตรงกันข้ามก็คือเมื่อใจเราชังเนี่ย ถึงอยู่ใกล้ แสนใกล้ ก็เหมือนกับไกล นะมองผ่าน มองไม่เห็น อยู่เหมือนไม่อยู่ เห็นก็เหมือนไม่เห็น แม้ใกล้ก็ไม่อยู่ในใจ ไม่คิดคำนึงถึงไม่ผูกพันสิ่งใดๆทั้งสิ้น เหมือนไกลกันสิบลับเลย นะเวลาเรา ชังใครเนี่ยแปลว่าเกลียดนะเวลาเราเกลียดใครหรือว่าไม่ชอบใครเนี่ย เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็ปิดหูปิดลูกปิดตานะไม่ค่อยเข้าที่เข้าท่า นะมองอะไรก็เป็นผิดไปหมด นะไม่เห็นอยู่ในสายตา มันก็แปลกนะ มันตรงกันข้ามเลยนะความรักกับความชังนะ แสดงว่าใจของเราเนี่ย สามารถเข้า เป็นระยะทางได้ นะข้ามกาลเวลาได้ ข้ามสถานที่ได้ ข้ามหลายสิ่งหลายอย่างได้ นะ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย พระอาจารย์ อยู่ต่างจังหวัดนะ นะ พอดีบ้านอยู่ภาคใต้ นะ เนี่ยใจเราส่งก็ไปถึงแล้วนะ คิดถึงพ่อแม่แล้ว คิดถึงญาติพี่น้อง นะ ใจเราส่งไปแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นแล้ว นะ เราจึงควรนำใจ รักนั้น สิ่งที่สูงส่ง นะ สิ่งที่อันประเสริฐ คือรักธรรมะ รักพระรัตนตรัย ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นต้น รักการสร้างความดี สร้างบารมีให้กับตนเอง แม้กายจะห่างไกลแค่ไหน ใจย่อมชิดใกล้ธรรมะแล้วเป็นสุข เพราะความรักทำให้ระยะทางที่ห่างนั้นหายไปหมดแล้ว ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมทั้งหลายทุกๆท่าน ก็ขอเจริญพร